โอเคมา ข้อต่อมาเราต้องการพิสูจน์ว่า ถ้า x บวก x บวก x บวก x เท่ากับ 0 แล้ว x เท่ากับ 0 โอเคไหม แต่ว่าถ้าเราเจอข้อเท่ากับ 0 เนี่ย เราต้องพิสูจน์ว่า x มันไม่เท่ากับ 0 ก่อนนะ ก็ข้อนี้ถ้าเราจะพิสูจน์ว่า x ไม่เท่ากับ 0 เนี่ย เราต้องใช้การแย้งสลับที่ โอเคไหม ก็จาก p ถ้า p แล้ว q ก็กลายเป็นนิเสธถ้านิเสธ q แล้วนิเสธ p โอเคไหม ก็แสดงว่าเราเขียนการพิสูจน์ โอเค ทีนี้เราก็ให้ก่อนให้ x เป็นจำนวนเต็ม โอเคไหม แล้วก็สมมุติ x เนี่ยไม่เท่ากับ 0 โอเคไหม ถ้า x ไม่เท่ากับ 0 เนี่ย เราก็จะได้ว่า x เนี่ยเป็นจำนวนนับหรือลบ x เนี่ยเป็นจำนวนนับ โอเคไหม โอเค ทีนี้เรามาดูกรณีแรกก่อนก็คือ กรณี x เนี่ยเป็นจำนวนนับก่อน โอเคไหม ก็พอ x มันเป็นจำนวนนับก็จะได้ว่า จะได้ x บวก x บวก x บวก x เนี่ยเท่ากับ ครูใช้สมบัติการแจกแจงการคูณดึง x ออกมานะ ก็กลายเป็น 1 บวก 1 บวก 1 บวก 1 โอเค ก็กลายเป็น 4 x คูณ 4 ก่อน x คูณกับ 4 แล้วก็ครูก็สลับที่การคูณมา กลายเป็น 4 คูณ x ซึ่งพอ x เป็นจำนวนนับคูณกับจำนวนนับก็กลายเป็นจำนวนนับ โอเคไหม ก็กลายเป็นจำนวนนับ กลายเป็นจำนวนนับ ซึ่งไม่เท่ากับ0นะ ครูก็เขียนไม่เท่ากับ0เลยนะ เขียนไม่เท่า เอ้ย เป็นจำนวนนับก่อนดีกว่า โอเค โอเค ทีนี้ ก็นั่นคือ 4x เนี่ยไม่เท่ากับ 0 หรือ x บวก x บวก x บวก x เนี่ยไม่เท่ากับ 0 โอเค กรณีแรกเราก็ได้แล้ว แล้วก็กรณีที่ x ลบ x เนี่ยเป็นจำนวนนับ โอเคไหม ก็จะได้ ลบ x บวกกับลบ x บวกกับ ลบ x บวกกับ ลบ x เท่ากับโอเคดึงลบ x ข้างในเหลือกลายเป็น1บวก1บวก1บวก1ซึ่ง ได้เท่ากับ ลบ x คูณกับ4ซึ่งก็เท่ากับ4คูณลบ x ซึ่งเราบอกว่าลบ x มันเป็นจำนวนนับแล้วก็4ก็เป็นจำนวนนับโอเคก็แสดงว่าจำนวนนับคูณจำนวนนับได้จำนวนนับ ดังนั้นนั่นคืออะไร นั่นคือ4คูณกับลบ x เนี่ย ไม่เท่ากับ0โอเคนะ แล้วก็ หรืออะไรหรือ ลบ x บวกลบ x บวกลบ x บวก ลบ x เนี่ย ไม่เท่ากับ0โอเคมาทีนี้เราสรุปว่าดังนั้น อะไร ถ้า x ไม่เท่ากับ0แล้ว x บวก x บวก x บวก x เนี่ย ก็ไม่เท่ากับ0เหมือนกันแล้วก็เราก็บอกว่าโดยการแย้งสลับที่ โดยการแย้งสลับที่ สรุปได้ว่า สรุปอีกแล้วสรุป ได้ว่า ถ้า x บวก x บวก x บวก x เท่ากับ0แล้ว x เนี่ยเท่ากับ0โอเคจบการพิสูจน์ยัง จบการพิสูจน์แล้ว